สกิลกดที่นักแข่งนิยมใช้ใน patch ปัจจุบันนะครับผมมีไม่กี่ตัวหรอกคุณผู้ชมดิมิที่ผมทำไปแล้วนะครับ A124 ผมทำไปแล้ววันนี้เหลือทัศยะครับคุณผู้ชมทัศยะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่นิยมมากๆนะครับในหมู่นักแข่งเรียกได้ว่าแต่ภาพไปดูใครนะครับทีมทีมนั้นจะต้องมีทัศยะอยู่อย่างน้อย 1-2 คนกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่าทัศยะกดใช้ได้
Okay.
3 ครั้งนะครับแถม cooldown ไม่นานด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เป็นตัวที่มีประโยชน์นะครับแทบจะทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่เราจะเข้าปะทะนะครับเราจะเร่ง fight เนี่ยเราสามารถกดทัศยะเพื่อเข้าประชิดตัวศัตรูได้นะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับบางสถานการณ์เนี่ยจากเราจะเสียเปรียบนะครับเราได้เปรียบเลยก็มีนะครับคุณผู้ชมหรือว่าตอนระหว่างปะทะนะครับผมเราจะจุกหนีคุมกระสุนก็สามารถกดใช้ทัศยะได้นะครับหรือว่า
Okay.
ตอนที่ศัตรูกลูกันเข้ามานะครับเราจะจุกหนีก็สามารถกดทัศยะเพื่อจุกหนีได้นะครับคือประโยชน์ของมันเนี่ยหลากหลายครับต้องลองเล่นดูครับแต่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะเล่นตัวละครนี้นะไม่ว่าจะเป็นใน rank ในการแข่งขันนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นตัวละครทัศยะนะครับกับ combo skill นี้ครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม Itemmania นะครับเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย ID เกมไอเทมเกมและเงินในเกมที่ใหญ่ที่สุดจากประเทศเกาหลีนะครับคุณผู้ชมสะดวกสบายนะครับซื้อขายง่ายแบบสุดๆครับแล้วที่สำคัญมีความปลอดภัยแบบ 1000% ครับมีหลายเกมนะครับให้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็น ROV Genshin Free Fire FIFA Online 4 หรือว่า PUBG นะครับคุณผู้ชมสมมุติว่าเราจะซื้อ ID เกม Free Fire นะครับคลิกไปที่คำว่าซื้อค้นหาไปที่ ID นะครับก็มีหลากหลาย ID ให้เราเลือกนะครับมากถึง 44 หน้ากันเลยทีเดียวนะฮะเราตั้งงบไว้เท่าไหร่ถูกใจราคาไหน ID ไหนนะครับเราก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดด้านในได้นะครับเดี๋ยวทางเจ้าของ
Okay.
ID เนี่ยเขาจะใส่รายละเอียดแล้วก็เพิ่มรูปภาพประกอบการพิจารณาให้เรานะครับผมสมมุติว่าเราถูกใจ ID นี้นะครับเราก็คลิกที่คำว่าซื้อได้เลยส่วนหน่วยเงินของแพลตฟอร์มนี้นะครับคือ Mileage 1 Mileage เท่ากับ 1 บาทนะครับเราต้องเติม Mileage เข้าไปก่อนนะครับเติมไม่ยากเลยครับผ่านทาง Mobile Banking นะครับ Wallet หรือว่า Shopee Pay ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็กดซื้อไปได้เลยนะครับส่วนการขายนะครับเราก็คลิกไปที่ขายนะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ ID แล้วก็ใส่รายละเอียดของรหัสเรานะครับราคาที่เราต้องการรูปภาพประกอบการพิจารณานะครับแล้วก็ลงทะเบียนการขายได้เลยแต่ว่าเราต้องยืนยันตัวตนนะฮะผ่าน SMS Google OTP นะครับหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนของเราก็ได้นะครับเพื่อที่จะใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับตอนเราขาย ID ได้แล้วถอนเงินเนี่ยเขาจะได้โอนเข้าบัญชีเรานะครับแล้วซื้อขายที่เกมยังไม่พอนะครับยังมีบริการซื้อบัตรเติมเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
Okay.
True Money AIS DTAC หรือว่าบัตร Garena นะครับมีส่วนลดทุกบัตรเลยครับคุณผู้ชมสมมติว่าผมจะซื้อ True Money นะครับราคา 50 บาทก็จะลดเหลือ 48 บาทเท่านั้นเองโคตรคุ้มเลยครับคุณผู้ชมใครสนใจนะครับตอนนี้เป็นนาทีทองครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียมครับตั้งแต่ 13 กรกฎาคมถึง 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมการขายฟรีค่าธรรมเนียมการถอนเงินนะฮะโอ้โหช่วงนี้เป็นนาทีทองนะครับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่ยอดนิยมมากๆในหมู่นักแข่งนะครับคือนักแข่งใช้กันไม่กี่ skill หรอกนะครับสำหรับ skill กดนะหนึ่งเลยนะครับคือดิมิที่ครับผมทำไปแล้ว
Okay.
A124 ผมทำไปแล้วนะครับเหลือทัศยะที่ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ความจริงผมเคยทำแล้วนะเมื่อ2 patch ที่แล้วนะครับนานแล้วแหละคุณผู้ชมตั้งแต่มันอัพ skill เป็นกดได้3ครั้งใหม่ๆเลยนะฮะตอนนั้นแม่งโคตรโกงนะครับมันโกงมายันตอนเนี้ยยังมีประโยชน์แทบทั้งเกมเหมือนเดิมนะครับคือมันใช้ skill แบบแทบจะไม่ต้องคำนึงไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องกักไว้เลยนะครับมันใช้ได้3ครั้งนะฮะแล้วก็กดใช้ครั้งแรกเนี่ย
Okay.
cooldown มันก็ cooldown ให้เลยนะแถม cooldown ได้ไม่นานด้วยนะครับเมื่อกี้ในโดรนบอกว่ามีลงกับเรานะคุณผู้ชม อยู่แถวๆด้านหน้านะครับขวามืออุ้ยโทก้อน สวยโทก้อนต้นเกมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเพ่ แถวๆนี้นะที่มันลงอ่ะ แต่เรายังไม่เห็นวี่แววของมันเลยแถวๆตู้กดปืนหรือเปล่า ไปอะไรของมันวะเว้ยนี่ไงมีเท้ากับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเพื่อนใจเย็นไปแล้ว ดูเสียงซ้ายวะ เสียงซ้ายวะ นี่ไง นี่ไงดาวหนึ่งสวยไปสวยเพื่อน โอเค อุ้ย M8 เอ้า ใครดาวอะดาวตรงไหน <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราดาวนี่ว่ะใกล้ๆเลย โอ้โหไม่ทัน โอ้โหผมคิดว่าเพื่อนแบบปลอดภัยแล้วนะเห็นเพื่อนหลบแล้วก็พันยาละที่ไหนได้แม่งโดนสอยตรงไหนวะมันน่าจะอยู่แถวๆหินนะเพราะว่ามันยิงลงมาได้ถ้าแถวตรงเนี้ยมันน่าจะติดบ้าน ตรงหินหรือเปล่า มันมาหรือมันไป หรือว่าข้างบนนู้นไม่น่าใช่ชุบอย่างนี้เลยเหรอ ชุบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> เอาเหรียญดีกว่าไหมอ่ะชุบก็ชุบไปแต่เราดูต้นทางให้นะครับเมื่อกี้มันมีตัวมาชิดไง ผมเลยไม่อยากให้ชุบวงเดี๋ยวแม่งโถมเหลือ2คนด้วยตรงนี้ เอาเบอร์3เกิดแล้วนี่ เพื่อนยังเหยียบวงอยู่อีกเอา นั่นไงโดนซะละ เอ้าหลัง อุ้ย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 ชิบหายแล้วเพื่อนดาว ขึ้นบ้านก่อนเลยครับเสียงเท้าเยอะจัดอะคุณผู้ชม เนี่ย อ้าว ไม่ได้คิว เพื่ <laughs> อนบอกกูได้คิวแบบงงๆอุ้ยระเบิดมาขวามือ ดักครับผม ไม่ขึ้นมาสักทีอะ มันไม่มาเอ้ยว้าว นี่ไงสิ่งที่ผมกลัว ทัศยะแม่งมาไวตั้งตัวไม่ทันดักยิงไม่ได้ <laughs> มีเท้าอีกครับคุณผู้ชมเหลือเท้าเดียวแล้ว นี่ไง นี่ไงวัดไปเลย โถก้อนต้นเกมยังไงก็ได้ไอ้น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปชุบเบอร์ซี่ก่อน เบอร์สี่แม่งช่วยเพื่อนจนตายอุ้ย ด้านหน้าแม่งมีอีกวะ นี่ไง มันมาชุบเพื่อนมันหรือเปล่าวะคุณผู้ชมผมก็งัดไป3แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย มา ปึ๊บ ไปแล้วจ้าโซเนียเหรอ นี่ไงเห็นไหมประโยชน์ทัศยะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยถ้าผมไม่ทัศยะมานะยังไงผมก็โดนดักยิงชัวร์
Quadra kill.
ยังไงก็ถึงที่หลังเขาอยู่แล้วนะครับผมแต่พอทัศยะมาปุ๊บเขาตกใจเลย อ๋อทำไมอ๋อชุบไม่ได้เพื่อนเกิดแล้ว
Okay.
โอเค คือตอนผมเล่นโซเนี่ยนะผมเกลียดทัศยะมากเลยนะทุกคนพอเราแบบจ้องจะยิงให้มันดาวใช่ไหมแม่งแดกหนีอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปตรงเพื่อนแล้วกันเอาเบอร์3โดนอะไรน่ะ เบอร์3จะตายจะแห้งเดี๋ยวเขาหาว่าเราเล่นแยกนะครับเราไปรวมกับเพื่อนแล้วกันนะครับผมก็โดนว่ะ ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเราน่าจะกำลังไฟอยู่นะครับ อุ้ยมียาใหญ่ ขอยาใหญ่ก่อนนะเพื่อนนะ สำคัญนะพันทีเดียวเต็มนะครับอุ้ยมีรถมา แล้วมีรถมาไงใกล้ๆเรา ยังไงครับผมเจอ แดกทันไหม ทันครับ ดาวมาดิ แม่งดาวเฉย
Dominating.
ผมคิดว่ามันจะไปนะมันขับรถติด <laughs> ขับรถติดรั้ว ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ทำใบขับขี่แน่เลยเมื่อกี้เราก็อยู่ใกล้เพื่อนแล้วนะ นี่ไง กูจะตายอ่ะเข้าหัวไปแล้วไอ้พวกนี้แน่เลยที่ยิงกับเพื่อนอยู่ เดี๋ยวเราชาร์จให้เพื่อนเดี๋ยวเราจบให้แค่นั้นแหละ ว้าว อุ้ยไอ้วออะไรอ่ะ ผมว่าผมตั้งถูกแล้วนะแม่งเอ้ย เฮ้ยมีเสียงตัวเนี่ย นี่ไง สาวน้อยยังไงแม่สาวน้อย ปึ๊บ งงดิแม่สาวน้อยงงดิ <laughs> แม่งโคตรโกงโคตรเกรียน
Unstoppable.
นี่ไงเหลืออีกตัวนึง เหลืออีกตัวนึงเรียบร้อย
Rampage.
หมดตี้ คือแบบแม่งจุกหนีคมกระสุนแบบงงๆเลยอะคุณผู้ชมยิงไม่ทันนะจับทางยากมากนะครับสำหรับตัวละครทัศยะนะ เฮ้ยปืนสลิง เฮ้ยกระสุน เฮ้ยขอกระสุนดิเพื่อน ขอได้ไหมขอได้ไหม กระสุนมาให้เราหน่อย โอ้โห ก็มีอยู่5นัดติดปืนเนี่ยจะไปพออะไรวะ แม่งน่าเก็บกระสุนก่อนเนาะเมื่อกี้ เก็บยาใหญ่ก่อนครับสำคัญนะยาใหญ่เก็บไว้เยอะๆเลยคุณผู้ชมดูดิเห็นไหมแป๊บเดียวผมใช้เมื่อกี้เกือบใช้หมดไปแล้วใช่ไหมแป๊บเดียวใช้ได้อีก2ครั้งแล้วเห็นไหม คือแบบมันโกงอ่ะแล้วมันก็คูลดาวไวนะครับผมถ้าเราจะใช้นี่เราไม่ต้องกักเลยนะจะจุกหนีก็ได้นะครับมีคนเก็บไปแล้วอ่ะ อยากได้ไอ้ที่ใส่เกราะไอ้แผ่นนั้นอ่ะอุ๊ยมีตัวยิงอ่ะ ใกล้ๆเลยคุณผู้ชมน่าจะเนินหินนี่แหละ ว้าวเอ้า ไม่ให้หัวผมเลย เอามันเพื่อนโอ้ยยิบหาย <laughs> โอ้ยมาตายง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ เพื่อน เออสวย อุ้ยรอดเฉยวะ แม่งเอ้ย เออมา ผมฟื้นคืนชีพ ปึ๊บย้ายใหญ่ก่อนเลยดับแรก ค้ำด้วยเพื่อนค้ำด้วยมีเท้ามีเท้ามีเท้า น่าจะขวามือปะ นี่ไง เอาตายสวยครับ มา7 คิวแล้วฮะตอนนี้ วงเล็กแล้วนะทุกคน เริ่มกัดเจ็บแล้วเข้าวงก่อนละกัน เฮ้ยมีตัว ด้านบนหินกำลังโดดลงมา นี่ไง เข้าหัวดาวอุ้ยขวามี สวย สวยเพื่อนสวย นี่ไงอีกตัวหนึ่ง ตายไปซะเพื่อนแค่นั้นแหละ เพื่อนเราติดโซเนียนะทุกคนผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ ไม่น่าจะโดนยิง
ขอบคุณนะ
มีอีกป้าแถวเนี้ย ไปดูไง โอ้โหเขาหัว47เองเหรอวะ M8 มันยิงหัวง่ายนะแต่แม่ง damage เบาจัดนะครับเข้าวงก่อน วงบีบลงแล้วนี่ไงโดดไปไหน มีอีกตัวหนึ่งอ่ะมันโดดลงเมื่อกี้ปึ๊บ13 คนแล้วมีตัวข้างหน้านะซัดกันนัวไอวอเต็ม นี่ไง ดาวหนึ่งว้าวอู้ใจเย็น เว้ย เว้ยอะไรเนี่ย scope เอ้ยเดี๋ยว ย้ายแม่งเลยปุ่ม scope เนี่ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เอาไอ้หมอนี้ไม่ตายเฉย โอ้โห ทำไมนายไม่ตายตั้งแต่ทีแรกวะเพื่อนจะเกิดมาทำไมอีกเอาไปนอนสวย โอเคเพื่อนเรายิงตายอุ้ยมีตัวครับ อีกตัว แตกหนึ่ง step สอง step ถึง ตาย ก็ไม่ยาก แค่มีทัศยะทุกอย่างก็ง่ายไปหมดนะครับผม <laughs> ไม่ว่าจะจุกหรือว่าจะเข้าชาร์จ ไม่โกงจริงอ่ะตัวเนี้ยฝั่งนู้นในวอลเต็มเลยว่ะคุณผู้ชม ไปครับ ไปครับ แม่งเอ้ยกระสุนกระลิงเหลือ2 นัด เพื่อนแม่งโอ้โหไม่เอามาให้เราเลยอ่ะ ว้าย อุ้ย <laughs> สโคปกระโดดยิงอะไรครับเนี่ยสูตรไหนครับเนี่ย เอา เพื่อนดาวชิบหายละเนี่ย เอ้าผมก็จะตาย มันอย่าแป๊บ อย่าแป๊บนะ ชุบได้ไหมเนี่ย <laughs> ชุบไม่ได้แล้วแหละ เหลือ5ตัวสุดท้ายเหลือ2ตัวนี่ว่าไอตัวนี้ปะ มันตายไปแล้ววะนู่นไง ตาย เดี๋ยวละ เอ้ย ลิงไปเหลือ2นัดถึงพอดี ฟืบ ฟืบ ทันจะไป โป้งตาย แค่นี้แหละ ไม่ยาก ขอแอคหนึ่งเท นี่ โอ้โหไม่โกงอ่ะทุกคนเกรียนอ่ะทัศยะ คือมันเกรียนมาหลาย patch แล้วนะผมว่า patch หน้าแม่งมีปรับอ่ะ ใช้ได้3ครั้งผมว่ามันโกงเกินนะครับผมแต่มันก็ดีนะสำหรับผมชอบนะครับผมชอบเล่นนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย